สมาชิกคุณครูซึ่งเป็นครูแผนกผ้า เป็นครูแผนกออกแบบผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าของเราเนี่ยค่ะ ได้มีโอกาสในการเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการออกแบบของ Magic Pattern แล้วทำให้การออกแบบเสื้อผ้าง่าย วันนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเราได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัท Pinn Shop นะคะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากการตัดเย็บมันจะหลากหลายมากขึ้น
ได้รับความรู้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานตัดเย็บนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ความรู้ในด้านปักจักรแล้วก็การพิมพ์ภาพ การเป็นงานฝีมือที่เป็นงาน handmade จริง ๆ แล้วก็เราสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็สามารถนำไปทำธุรกิจได้ค่ะ
สามารถที่จะไปต่อยอดนะคะ ถ้าหากว่าทาง สถาบันที่จะอนุมัติเครื่องให้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดให้นักเรียนของเราเนี่ยทำผลิตผลขึ้นมา เพื่อเป็นงานการค้าหรือว่าอยู่ในเรื่องของการศูนย์บ่มเพาะนะคะ เพื่อให้นักเรียนไปต่อยอดในการสร้างอาชีพได้ค่ะ
วันนี้ก็ได้เครื่องพิมพ์ผ้านะคะ แล้วก็ได้จักรปัก รุ่นเล็กนะคะ ไปก็ซึ่งทางวิทยาลัยสารพัดช่างก็คงจะได้นำไปต่อยอด ให้เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของการปักจักรแล้วก็การสร้างรายได้ให้กับนักเรียนต่อไปอะค่ะ